สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะพบกับรายการคุยกันวันละประเด็นกับดิฉันชมพูนุชดอนแก้วบัวนะคะวันนี้ค่ะคุยกันวันละประเด็นมาเสนอประเด็นในเรื่องของสนามบินอู่ตะเภาที่กำลังเป็นเรื่องเป็นราวในขณะนี้นะคะโดยท่านอนุสรณ์เอี่ยมสะอาดรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีจะมาให้ข้อมูลกับเราในวันนี้ค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เป็นข่าวเป็นคราวมาร่วมอาทิตย์ได้นะคะในเรื่องของนาซาที่จะมีการมาวาง มาวางเครื่องที่เรียกว่าติดตั้งเพื่อที่จะสำรวจเมฆและก็ชั้นบรรยากาศในประเทศไทยแล้วก็จะวางอยู่ที่สนามบินนานาชาติอู่ตะเภา อันนี้มันมีความเป็นไปเป็นมายังไงคะ
ต้องเรียนอย่างนี้นะครับเนื่องจากว่าอาจจะเกิดความเข้าใจที่ไม่ตรงกันทั้งสื่อมวลชนแล้วก็พี่น้องประชาชน เลยอาจจะไม่ทราบนะครับว่าที่เรียกกันว่าย่อๆว่าโครงการที่จะมาใช้ที่สนามบินอู่ตะเภานั้นเนี่ย จริงๆเนี่ยมีสองโครงการด้วยกัน เวลานำเสนอเนี่ยเขาก็สั้นๆแต่สองโครงการที่ว่าเนี่ยแตกต่างกันโดยสิ้นเชิง โครงการที่หนึ่งเนี่ยเราเรียกว่าโครงการศึกษาการก่อตัวของเมฆและอนุภาคต่างๆในชั้นบรรยากาศ โครงการนี้ก็จะนำไปสู่การพยากรณ์อากาศที่แม่นยำขึ้น รวมไปถึงการวางแผนเตรียมการรับมือมหาวิกฤตอุทกภัยที่อาจจะเกิดขึ้นอีกเมื่ออย่างที่เคยเกิดในปีที่แล้ว โครงการแรกอธิบายความโดยชัดๆก็คือเป็นโครงการความร่วมมือทางวิทยาศาสตร์เป็นสหวิทยาศาสตร์ในเรื่องของระบบการพยากรณ์อากาศนะครับในขณะที่โครงการที่สองซึ่งไม่ได้เข้าครม.เมื่อวานนี้เป็นโครงการศูนย์ช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมเมื่อเกิดภัยพิบัติ ซึ่งโครงการนี้มีชื่อย่อเป็นภาษาอังกฤษคือ เอช เอ ดี อาร์ ซึ่ง เอช เอ ดี อาร์ นี้จะเข้ามาตั้งศูนย์ปฏิบัติการก็ต่อเมื่อมีภัยพิบัติเกิดขึ้นแปลว่าไม่มีภัยก็ไม่มา ภัยทางธรรมชาติที่ว่านั้นตั้งแต่แผ่นดินไหว คลื่นยักษ์สึนามิน้ำท่วม ซึ่งศูนย์ดังกล่าวจะเป็นการดำเนินการระหว่างกองทัพเรือไทย ร่วมกับหน่วยที่เขาจะเข้ามาฝึกซ้อมและเตรียมการตั้งศูนย์ปฏิบัติการเพื่อให้การช่วยเหลือ
แสดงว่า แสดงว่าเขาเล็งเห็นแล้วว่าตอนนี้ประเทศไทยเนี่ยเริ่มมีภัยพิบัติไม่ว่าจะเป็นด้านพายุแล้วก็น้ำท่วมอะไรต่างๆนี้
จริงๆไม่เฉพาะเล็งเห็นว่าประเทศไทย แต่เนื่องจากว่าจุดยุทธศาสตร์ชัยภูมิที่ตั้งของสนามบินอู่ตะเภาเนี่ยเป็นสนามบินที่มีศักยภาพด้านที่ตั้งเนี่ยหนึ่งในสามของโลก แปลว่าเข้ามาตั้งตรงนี้นอกจากจะช่วยปัญหาในประเทศไทยแล้วเนี่ย ยังจะช่วยในอนุภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นี้ด้วย เช่นเมื่อปีที่แล้ว มีคลื่นยักษ์ที่เกาะสุมาตรา ที่ญี่ปุ่นมีสึนามิมีแผ่นดินไหวประเทศไทยมีน้ำท่วม ความจริงมันก็เป็นแนวโน้มของโลกที่เกิดภัยพิบัติทางธรรมชาติถี่และก็มากขึ้นเรื่อยๆเพราะฉะนั้นศูนย์นี้พอมาตั้งปั๊บเรียบร้อยเนี่ยที่ประเทศไทยที่เดียวเนี่ยแต่จะช่วยในการพยากรณ์อากาศและโครงการที่สองที่เป็นศูนย์ช่วยเหลือ ด้านมนุษยธรรมทางภัยพิบัติก็จะช่วยในหลายประเทศไปอินโดมีปัญหาไปอินโดนีเซียมาเลเซียถ้าเกิดเหตุไปมาเลเซียไปญี่ปุ่นได้ ซึ่งโครงการที่สองเนี่ยยังไม่ได้เข้าคอรอมอเมื่อวานนี้เอาว่าที่เข้าแล้วมีมติและเป็นประเด็นเนี่ยก็คือโครงการที่หนึ่งคือโครงการศึกษาการก่อตัวของเมฆและอนุภาคของชั้นอิสระบนชั้นบรรยากาศเป็นโครงการด้านวิทยาศาสตร์ส่วนการช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมนั้นยังไม่เข้าคอรอมอ ทีนี้ประเด็นต่อไปก็คือว่าเมื่อเข้ามาแล้วเนี่ย ทำไมคอรอมอมีมติออกไปเช่นนั้นมติก็คือว่าคณะรัฐมนตรีได้ส่งเรื่องเข้าไปสู่การชี้แจงต่อที่ประชุมร่วมรัฐสภา ที่ประชุมร่วมรัฐสภาก็หมายความว่าสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรหรือสส ประชุมเปิดสภาร่วมกับสวหรือสมาชิกวุฒิสภาตามกฎหมายรัฐธรรมนูญมาตราหนึ่งเจ็ดเก้าคืออภิปรายแสดงข้อคิดความเห็นแลกเปลี่ยนตั้งคำถามตอบอะไรกันได้เต็มที่แต่ไม่ต้องมีการลงมติ นี่คือความหมายของหนึ่งเจ็ดเก้าแต่ความตั้งใจของรัฐบาลจริงๆเนี่ยตั้งใจอยากจะให้นำไปสู่การตรวจสอบชั้นเข้มข้น คือให้เป็นหนึ่งเก้าศูนย์วรรคสองแต่ว่าหนึ่งเก้าศูนย์วรรคสองนั้นจะต้องมีการเข้าเงื่อนไขสี่ข้อ เช่นสี่ข้อนั้นจะต้องไม่เป็นการดำเนินการกับอาณาเขตของประเทศไม่มีการออกพรบหรือหนังสือรับรองไม่ในภัยต่อความมั่นคงด้านเศรษฐกิจสังคมไม่ผลต่อการผูกพันการค้าหรืออื่นใดคือมันไม่เข้าในสี่เงื่อนไขนี้ก็เลยต้องเป็นหนึ่งเจ็ดเก้าแต่ว่าโครงการนี้ถามว่าเป็นโครงการที่ดีหรือไม่ ไทยกับนาซาเนี่ย คนไทยบางส่วนอาจยังไม่เข้าใจว่านาซาเนี่ยเขาเป็นองค์กรเอกชนเขาไม่ได้เป็นส่วนหนึ่งของกองทัพสหรัฐเขาไม่ได้เป็นหน่วยงานภาครัฐซึ่งมีข้าราชการในภาครัฐของสหรัฐอเมริกาแต่เขาเป็นเอกชนซึ่งเขาก็มีงบในการบริหารจัดการในการดำเนินการ
อืม
จิสด้าของไทยเนี่ยซึ่งก็เป็นองค์การมหาชนอยู่ในส่วนหนึ่งของกระทรวงวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีเขามีความสัมพันธ์รู้จักกันมากับนาซาเนี่ยสี่สิบปี
ค่ะ
และในสี่สิบปีนี้เนี่ยมียี่สิบปีคือครึ่งทางเนี่ยมีความสนิทสนมมีความแน่นแฟ้นอย่างที่บอกว่านักวิจัยจากนาซาจะเข้ามาในประเทศไทย ก็ไม่ได้หมายความว่าเอาฝรั่งต่างชาติมาทั้งหมดก็จะมีนักวิจัยที่เคยได้ทุนนาซา มีคนที่มีความผูกพันกับนาซาเป็นลูกศิษย์ลูกหาเป็นนักเรียนแลกเปลี่ยนครูบาอาจารย์กันก็จะมาร่วมโครงการนี้ด้วยเพราะฉะนั้นข้อกังวลที่บอกว่าเอ๊ะทำไมให้ต่างชาติเข้ามาดำเนินการผมจึงเรียนว่าที่เขาเลือกเราเนี่ยเพราะว่าที่ตั้งของอู่ตะเภาเนี่ยมันตั้งแล้วเนี่ยเป็นประโยชน์กับภูมิภาคนี้ทั้งภูมิภาค สองเป็นประโยชน์กับประเทศไทยของเราด้วยโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อเราเกิดน้ำท่วมใหญ่ที่ว่า
ค่ะ
ถ้าเราได้ศึกษาระบบพยากรณ์อากาศแม่นยำเนี่ยมันจะทำให้เราได้โอกาสได้ประโยชน์ในการที่จะเตรียมการป้องกันไว้ล่วงหน้าได้
อืมค่ะการป้องกันล่วงหน้านี่ที่ว่าจะมีการวางแผนเตรียมการแม้ว่าการสำรวจใดๆก็ตามเนี่ยถ้า เกิดในวันนั้นจริงๆเนี่ยคือเขามา ร่วมสำรวจพื้นเมฆ ก็จะได้ผลสำเร็จทำให้คนไทยได้รับทราบถึงปัญหาต่างๆเนี่ยได้ในเวลาช่วงประมาณไหนคะ
คือช่วงเวลาที่เขาขออนุญาตเข้ามาเนี่ยเป็นช่วงเวลาประมาณเดือนสิงหาคมต่อเนื่องถึงเดือนกันยายน ทำไมต้องเป็นช่วงเวลานั้นเพราะช่วงเวลานั้นเป็นช่วงปลายฤดูฝน มีองค์ประกอบที่จะศึกษาเนี่ยครบถ้วนสมบูรณ์ หมายความว่าปริมาณการก่อตัวของเมฆ เมฆเนี่ยจะมีสองแนวแนวแรกเป็นแนวดิ่งหรือแนวตั้งอันนี้มีหนึ่งชั้นแนวนอนทอดตัวจากซ้ายไปขวาเนี่ยมีสามชั้นด้วยกันเพราะฉะนั้นเขาก็จะเข้ามาเก็บตัวอย่างซึ่งจะต้องมีองค์ประกอบที่ครบถ้วนคือ ปริมาณฝุ่น ที่เกิดขึ้นที่จาการ์ตาสุมาตรา ฝุ่นจากพม่า ละอองเมฆนะครับจากนิคมอุตสาหกรรมหรือโรงงานอุตสาหกรรมจากพื้นที่การเพาะปลูกทั้งหมดทั้งมวลมันจะลอยขึ้นมาในช่วงปลายฤดูฝนซึ่งจะสามารถเป็นประโยชน์ต่อการรวบรวมแล้วก็วิเคราะห์ สิงหากันยาเนี่ยเขาจะมาเก็บข้อมูลทั้งหมดแล้วก็นำไปวิเคราะห์ในห้องแลบที่สหรัฐอเมริกาแล้วเขาจะกลับมาอ่านค่าให้เราฟังโดยเราไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับเขาออกเงินออกทองนะในการศึกษาเครื่องไม้เครื่องมืออุปกรณ์อุปกรณ์เนี่ยมีหกสิบห้าประเภทซึ่งตรวจดูโดยจิสด้าตรวจดูโดยกระทรวงวิทยาศาสตร์และหน่วยงานความมั่นคงสิบแปดหน่วยงาน ก็พบว่าเป็นอุปกรณ์พื้นฐาน
ค่ะ
ซึ่งไม่ได้มีศักยภาพในการที่จะไปจารกรรมข้อมูล
ค่ะ
ด้านความมั่นคงหรือด้านการอาหารของประเทศไทยเพราะฉะนั้นเขามาลงทุนเขาลงแรงเขาตั้งจิตมาแต่ไกลตั้งใจมาแต่บ้านจะมาทำให้เรา ประเทศไทยได้ประโยชน์เต็มๆ
ค่ะ
เพื่อนๆในภูมิภาคได้ด้วย
ค่ะ
แต่พอมีมติออกมาแบบนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่เสียโอกาสต้องบอกว่า เมื่อวานนี้คอรอมอมีความเห็นในเรื่องนี้ที่จะส่งไปสภาตามมาตราหนึ่งเจ็ดเก้าเนี่ยมีความเห็นทั้งน้ำตาคือรู้ทั้งรู้ ว่าเรื่องนี้เป็นประโยชน์เรื่องนี้เป็นของดีเรื่องนี้มีเงินอย่างเดียวก็ทำไม่ได้ถ้าไม่ได้รับความร่วมมือจากนาซาแต่ที่สุดแล้วปัญหาในการเมืองในประเทศของเราเนี่ยมันก็ส่งผลที่ทำให้เกิดความหวาดระแวง
ค่ะ
เป็นต้นว่าถ้าเราจำได้สมัยที่มีแถลงการร่วมไทยกัมพูชาการจะขึ้นทะเบียนปราสาทพระวิหารสมัยรัฐบาลท่านนายกสมัครสุนทรเวชผู้ล่วงลับและก็รัฐมนตรีต่างประเทศนพดลปัทมะในขณะนั้น กรมสนธิสัญญาในครั้งนั้นก็เห็นแบบเดียวกันเลยครับว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องดีเรื่องนี้ควรจะดำเนินการสนับสนุนได้เพื่อจะเป็นประโยชน์ร่วมกันแต่ที่ไหนได้ครับก็นำไปสู่กระบวนการที่มีการไปตัดสินและการตัดสินขององค์กรอิสระเหล่านั้นเนี่ยสมัยนี้หรือย้อนหลังกลับไป สามสี่ ปี ไม่ยากนะครับไม่ต้องทำผิดจริงครับเอาแค่ว่าคาดว่าสงสัยว่าอาจจะน่าจะ มีเหตุให้รัฐบาลล้มพังคลืนไป และวาทกรรมที่พรรคฝ่ายค้านหรือกลุ่มต่อต้านรัฐบาล จะเป็นพันธมิตรจะเป็นเสื้อหลากสีจะเป็นสี่สิบสวจะเป็นคนที่ประกาศตัวชัดเจนว่าอยู่ตรงข้ามรัฐบาลก็ตามแต่เนี่ยมีวาทกรรมขึ้นมาสองวาทกรรม วาทกรรมแรกพูดซ้ำๆซากๆอยู่อย่างนั้นว่าต้องเปิดให้หมดทำไมไม่เปิดเผยก็เขาเปิดกันมาจนไม่รู้จะเปิดยังไงสิบแปดหน่วยงานความมั่นคงเขาก็ให้ความเห็นกระทรวงวิทย์จิสด้าทุกคนออกมาประสานกันหมดว่ามีอะไรบ้าง
ค่ะ
อธิบายไปจนถึงเครื่องบินที่จะเข้าเข้าบินเข้ามาสำรวจบอกว่าจะใช้เครื่องบินสี่ลำเป็นของนาซาของเขานี่สามลำของเราหนึ่งลำ
ใช้เวลาในการสำรวจ
ประมาณหนึ่งเดือน คือในสี่ลำนี้เนี่ยลำของประเทศไทยเนี่ยเราจะบินในระดับความสูงไม่เกินสิบกิโลเมตรอันนี้ใช้เครื่องบินของประเทศไทย ระยะสิบสองกิโลเมตรสิบสี่ สิบหกขึ้นไปเนี่ยก็จะเป็นการไปใช้ของนาซา แต่ที่เป็นปัญหาแล้วคนไม่สบายใจก็คือมันจะมีเครื่องบินที่เรียกว่า ยู อี สอง จะบินสูงมากนะครับจากพื้นเนี่ยอยู่ที่ระดับประมาณ สิบแปดถึงยี่สิบเอ็ด กิโลเมตรตรงนั้นแหละที่เป็นห่วงและกังวลกันว่าจะมีการจารกรรมข้อมูลทางทหารเพราะฉะนั้นวาทกรรมที่ผมเรียนจากฝ่ายค้านและฝ่ายต่อต้านตรงข้ามรัฐบาลก็คือว่าหนึ่งเปิดให้หมดซึ่งเรายืนยันว่าเราเปิดเผยหมดตลอดไม่มีเหตุผลอะไรเลยที่เราจะไม่เปิดอันที่สองที่เป็นวาทกรรมต่อเนื่อง รัฐบาลชุดนี้ครม.ชุดนี้ไม่ปกป้องผลประโยชน์ของประเทศชาติทั้งที่เราเนี่ยไม่ได้มีเรื่องอะไรที่จะไปปกปิดเลยแต่ว่าเรื่องเรื่องเดียวเนี่ย ก็เป็นการไปพูดแล้วเจตนาสร้างความคลุมเครือเช่นไปพูดเรื่องการตั้งฐานทัพไปพูดเรื่องศูนย์ปฏิบัติการทางทหารซึ่งมันคนละเรื่องกัน เอช เอ ดี อาร์ เนี่ยยังไม่เข้ามาก็ว่ากันไปแต่เรื่องนี้เป็นเรื่องวิทยาศาสตร์วิทยาศาสตร์ไม่ควรจะมีการเมือง พอเลยช่วงนี้ไปสมมุตินะครับสภาเปิดเดือนสิงหาคมเปิดเสร็จปั๊บก็มีการถกกันในเรื่องนี้ตามมาตราหนึ่งเจ็ดเก้า สมมุติคุณเสร็จสิ้นเอาสักกลางเดือนสิงหาแล้วคุณบอกเขาว่า นาซาว่า พร้อมและเข้ามาทำได้เลยก็อาจจะไม่มานะครับเขามาไม่ได้หรือมาไม่ทัน หรือเราบอกว่าปีหน้าฟ้าใหม่เราอนุญาตแล้วค่อยมา เขาอาจจะไม่มาก็ได้เพราะอย่างที่ผมเรียนว่าองค์ประกอบปัจจัยแวดล้อมที่ครบถ้วนสมบูรณ์เนี่ยมันมีในช่วงเวลาจำกัดเหมือนที่ทำไมเราต้องไปดูดอกกระเจียวในช่วงฤดูฝนที่ชัยภูมิทำไมต้องไปดูซากุระในช่วงฤดูหนาวช่วงปีใหม่ของประเทศญี่ปุ่นถ้าซากุระเกาหลีต้องอีกเดือนหนึ่งทุกอย่างมันมีห้วงมีช่วงเวลามีจังหวะของมัน คือถ้าเลยไปแล้วก็อาจจะทำให้เราเสียโอกาสแต่ว่า ด้วยข้อกล่าวหาที่ว่าหนึ่งเปิดให้หมดทำไมเปิดให้หมดสองคณะรัฐมนตรีชุดนี้ไม่ปกป้องผลประโยชน์ประเทศชาติเรื่องง่ายๆที่เป็นวิทยาศาสตร์เนี่ยนะครับถ้าไม่มีการเมืองเนี่ยเข้าใจได้ง่ายเพราะวิทยาศาสตร์วิทยาศาสตร์เป็นภาษาสากลทั่วโลก เช่นดวงอาทิตย์ขึ้นทางทิศตะวันออกตกทิศตะวันตกกลางวันมีแสงแดดกลางคืนมีดวงจันทร์อันนี้มันไม่มีการเมืองแต่คุณก็ลากเอาสิ่งที่เป็นประโยชน์ทางวิทยาศาสตร์เนี่ยเข้ามาสู่สนามการเมือง
แต่ก็เป็น เป็นจุดหนึ่งที่ทำให้ฝ่ายค้านชี้ช่องแหย่เข้ามาได้อยู่ดี
คือผมเรียนอย่างนี้ว่าเป็นความพยายามทุกเรื่อง นี่ขนาดรัฐบาลเนี่ยนะครับเอาเข้าหนึ่งเจ็ดเก้าในการประชุมร่วมรัฐสภา ก็ยังมีคนออกมาบอกว่านี่หวังจะใช้สภาเป็นตรายาง แล้วทำไมไม่เปิดเผยซะก่อนหน้านี้ทำไมไม่เข้าสภาซะก่อนหน้านี้คือเราไม่คิดว่าไอ้เรื่องไม่เป็นเรื่องเนี่ยมันจะทำให้เป็นเรื่องได้ แล้วจินตนาการไปเยอะ คือคงจะดูหนังแนวซูเปอร์ฮีโร่มาก นี่ไปไกลถึงขั้นว่าฐานทัพเรืออเมริกาจะเข้ามาในประเทศไทย แล้วจะมีการสำรวจแหล่งพลังงาน เพราะว่าอดีตนายกบางคนเนี่ยเป็นบุคคลที่ทำธุรกิจเรื่องสำรวจพลังงานก๊าซธรรมชาติน้ำมันไปนู่นเลยนะครับบางส่วนก็ว่าแลกวีซ่าเข้าประเทศสหรัฐอเมริกาของอดีตผู้นำของไทย หรือไกลไปกว่านั้นก็บอกว่าเดี๋ยวมีการ ตั้งพิกัดขีปนาวุธระยะไกลยิงจากไทยไปประเทศมหาอำนาจอื่น
เออเรื่องเหล่านี้มันมารวมอยู่กันได้ยังไงคะในเรื่องแบบเรื่องเล็กๆน้อยๆแต่ก็สามารถมารวมเป็นเรื่องเดียวที่ยิ่งใหญ่แล้วก็มีผลกระทบระหว่างประเทศได้
หรือมีเรื่องนิวเคลียร์ ก็ผมจึง จึงต้องบอกว่าผมก็พยายามพูดในข้อเท็จจริงให้ฟังว่ามันมีคนพยายามที่จะบิดเบือนพยายามที่จะจับแพะชนแกะแล้วก็ดูหนังมาก จนจะกลายเป็นอุลตร้าแมนอยู่แล้วนะครับมีการปล่อยรังสีปล่อยแสงอะไรกันเลอะเทอะหมดจริงๆเรื่องของเรื่องเนี่ยไม่มีอะไรเป็นเรื่องวิทยาศาสตร์แล้วก็ไม่ใช่ว่าไทยไม่รู้จักนาซา
ค่ะ
รู้จักกันมาสี่สิบปีทำงานใกล้ชิดกันมายี่สิบปี แต่เรื่องนี้ก็ทำให้มันกลายเป็นเรื่องและสุดท้ายไม่ลำพังประเทศไทย
ค่ะ
ที่เสียโอกาสไม่ลำพังนักวิจัยไทยไม่ลำพังมหาวิทยาลัยชั้นนำของประเทศห้ามหาวิทยาลัยที่มีผลงานเด่นด้านวิทยาศาสตร์
ค่ะ
พลาดโอกาสนี้ แต่เพื่อนบ้านประชาชนในภูมิภาคบ้านเราเนี่ยอาเซียนเนี่ย เพื่อนบ้านประชาชนในภูมิภาคบ้านเราเนี่ยอาเซียนเนี่ย เขาเสียโอกาสไปด้วย นาซาไปขออนุญาตบินผ่านกัมพูชากัมพูชาให้ผ่านบินผ่านลาวลาวให้ผ่านบินผ่านเวียดนามให้ผ่านหมด
ค่ะ
แต่บ้านเราไม่อนุญาตเหมือนกับเป็นจระเข้ขวางคลอง
เรื่องนี้ บริเวณรอบๆบ้านเราประเทศเพื่อนบ้านเขามี เสียงวิพากษ์วิจารณ์บ้างไหมคะ
ก็มีมาก่อนหน้านี้ครับว่าก็คาดหวังว่าประเทศไทยเนี่ยซึ่งน่าจะเป็น พี่ใหญ่ในภูมิภาคนี้ น่าจะเป็นผู้ใหญ่ใจดีใจกว้างเสียสละให้ตั้งศูนย์ปฏิบัติการนี้ที่สนามบินนานาชาติอู่ตะเภา แต่พอเราไม่ทำปุ๊บมันกลายเป็นว่าเราใจแคบขอใช้ตรงนี้เพื่อประโยชน์ของมวลมนุษยชาติในภูมิภาคนี้ร่วมกันก็เสียโอกาสหมดนะครับพอเสียโอกาสเสร็จเรียบร้อยเราได้เห็นพายุนากิสที่พม่า บาดเจ็บล้มตายเฉียดพัน เราได้เห็นน้ำท่วมใหญ่ในเวียดนามหรือแม้แต่ในกัมพูชาเอง เราได้เห็นคลื่นยักษ์สึนามิที่ก่อตัวเมื่อหลายปีก่อนที่สุมาตราแล้วช่วงใกล้สงกรานต์ก็มีเรื่องของแผ่นดินไหว ที่จะนำไปสู่การเกิดคลื่นยักษ์สึนามิได้ อย่างที่ผมเรียนว่าฟ้าเนี่ยมันผืนเดียวกัน มันดูไม่ออกว่าประเทศไหนเป็นประเทศไหน น้ำทะเลมันก็ติดกันหมด เพราะฉะนั้นบางเรื่องถ้าเราเอาการเมืองนำเนี่ยมันก็ทำให้เราเสียโอกาสแล้วก็เสียประโยชน์ซึ่งไม่ลำพังแต่ประชาชนและสังคมไทยเท่านั้นแต่มันกำลังส่งผลกระทบต่อเพื่อนบ้านในอนุภูมิภาคอาเซียนนี้ด้วย
ค่ะทีนี้ฝ่ายรัฐบาลก็เป็นอีกฝากหนึ่งฝ่ายค้านก็อีกฝากหนึ่งแต่สำหรับประชาชนค่ะก็มีสองฝากสองเสียงเหมือนกันที่เรียกว่าสนับสนุนรัฐบาลและก็อีกฝ่ายหนึ่งก็ยังไม่เข้าใจในเหตุผลนี้ค่ะจะมีอะไรที่ประชาสัมพันธ์เพื่อที่จะสร้างความเข้าใจแก่ประชาชนบ้างไหมคะ
ครับ เพราะว่าเรื่องนี้เนี่ยผ่านพ้นความรับผิดชอบของครม.ไปแล้ว แม้ว่าจะมีมติหรือความเห็นเรื่องนี้ทั้งน้ำตาอย่างที่ผมเรียนก็ตามแต่คือรู้ต้องรู้ว่ามันเป็นประโยชน์แต่ว่าไม่สามารถจะเก็บเกี่ยวผลประโยชน์นั้นมาสร้างคุณานุคุณให้กับประเทศชาติและสังคมไทยได้ แต่ว่าประชาชนที่ว่าสองฝั่งเนี่ยผมไม่อยากให้มองอย่างนั้น เพราะว่าก่อนหน้านี้มีผลสำรวจหรือผลโพลออกมาเนี่ย อธิบายความชัดเจน ว่าประชาชนเสียงข้างมากของประเทศมากกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เห็นว่าโครงการนี้เนี่ยเป็นประโยชน์โครงการนี้เป็นเรื่องวิทยาศาสตร์ไม่เกี่ยวการเมืองแต่ก็มีเพียงส่วนน้อยที่ก็ถือว่าเป็นแฟนนานุแฟนเป็นแฟนคลับของกลุ่มต่อต้านรัฐหรือตรงข้ามรัฐบาลซึ่งพอฟังแล้วก็เชื่อก็มีนะครับว่ามันเริ่มตั้งแต่สำรวจพลังงานทดแทนใต้ทะเล ทั้งก๊าซธรรมชาติทั้งน้ำมันบางคนเชื่อไปถึงขีปนาวุธจารกรรมข้อมูลล็อกเป้าถล่มด้วยอาวุธนิวเคลียร์ซึ่งตรงนั้นเนี่ยมันก็ต้องใช้เวลาในการอธิบาย วันนี้รัฐบาลได้ทำหน้าที่อย่างเต็มที่รวมความถึงจะไปอภิปราย อธิบายเรื่องราวในการเปิดเวทีอภิปรายร่วมรัฐสภาตามมาตราหนึ่งเจ็ดเก้า ซึ่งวันนั้นก็จะไปฟังอีกครั้งหนึ่ง คือบางทีสังคมไทยของเราเนี่ยต้องเปิดโอกาสให้ตนเองได้รับรู้ข้อมูลด้วยคุยกันด้วยข้อเท็จจริงอย่าคุยกันด้วยทัศนคติอันเป็นลบหรือมีอคติแล้วก็มองเหมารวมทุกอื่นเรื่องอื่นๆเนี่ยเป็นเรื่องร้ายเสียทุกเรื่องไป
อืมค่ะ ลองเราลองมานับดูประโยชน์ของการที่นาซาจะเข้ามาปฏิบัติการช่วยเหลือทุกๆคนในประเทศและประเทศเพื่อนบ้านด้วยลองนับกันดูไหมคะว่าข้อดีคืออะไรบ้าง
โอ้เยอะมากครับ คือคืออย่างนี้ผมอธิบายความให้ท่านผู้ดำเนินรายการและคุณผู้ชมฟังด้วยนะครับว่าอย่าเอาสองโครงการนี้มาปนกันนะครับ
ค่ะ
เรื่องวิทยาศาสตร์เรื่องศึกษาการก่อตัวของเมฆนั้นเรื่องหนึ่ง
อ่าค่ะ
เรื่องการช่วยเหลือด้านมนุษยธรรม ต่อการเกิดภัยพิบัตินั้นเรื่องหนึ่งนะครับเรื่องนี้เนี่ยจะเป็นประโยชน์ในด้านวิทยาศาสตร์
ค่ะ ค่ะ
อันแรกเลยเนี่ยจะทำให้ระบบพยากรณ์อากาศดีขึ้นมาก อันที่สองป้องกันและการเตรียมการแก้ไขปัญหาภาวะโลกร้อน อันที่สามส่งเสริมการศึกษาวิจัยร่วมกับองค์กรระดับโลกคือนาซาเปิดโอกาสให้มหาวิทยาลัยนักศึกษาชั้นนำที่ศึกษาในระดับปริญญาตรีปริญญาโทปริญญาเอกได้มีโอกาสมาเข้าร่วมโครงการนี้ อันที่สี่เป็นประโยชน์กับอนุภูมิภาคนี้ทั้งนั้น อันที่ห้าทำให้ประสิทธิภาพเครื่องไม้เครื่องมือการแลกเปลี่ยนฝึกอบรมเนี่ยมีประสิทธิภาพมากขึ้น และอันที่หกเนี่ยจะเป็นแผนต่อการวางแผนอนาคตของประเทศ อันนี้คือจำกัดให้ได้เห็นเป็นข้อๆชัดเจน แต่ว่าจริงๆมากมายกว่านั้นอธิบายเป็นวันๆก็ให้หมด เพราะว่าเป็นสิ่งที่มีประโยชน์มากๆ
อืมแต่สำหรับข้อเสีย
ผมมองไม่เห็นข้อเสียนะครับ เพราะว่าในขณะที่ เรานั่งคุยกันอยู่เนี่ยครับ ก็มีหลายบริษัทที่เข้ามาบินในประเทศไทยของเรา เช่นกรมแผนที่ทหารเขาจะทำแผนที่ เขาก็ต้องไปจ้างเครื่องบินจากต่างประเทศที่เข้ามาบินเพราะอย่างที่ผมเรียนว่าเครื่องบินในประเทศของเราเนี่ยบินได้แค่ความสูงไม่เกินสิบกิโลเมตร เพราะฉะนั้นเขามาบินของเขาอยู่โดยปกติอยู่แล้ว แต่ที่ผ่านมาเนี่ยเราไปจ้างเขามา แล้วระบบพยากรณ์อากาศของเราเรามีดาวเทียมคีออส ซึ่งดาวเทียมนี้เวลาถ่ายเมฆได้แค่เมฆนะครับ ไม่สามารถได้อะไรมากไปกว่านั้น บางวันสั่งให้ถ่ายเมฆถ่ายเมฆไม่ติดเสียด้วยซ้ำระบบพยากรณ์อากาศของบ้านเราเมื่อเปรียบเทียบกับประเทศอื่นๆ ที่เป็นมหาอำนาจด้านวิทยาศาสตร์ของโลกเนี่ย ความแม่นยำเนี่ยแตกต่างกันมากนะ อย่างถ้ากรมอุตุนิยมบ้านเราบอกว่าบ่ายนี้จะมีฝนเนี่ยบางทีอาจจะร้อนเปรี้ยงก็มี แต่ว่าในญี่ปุ่นเนี่ยเวลาเขาบอกมีฝนเนี่ยก็คือคุณเตรียมร่มได้เลย เพราะฉะนั้นก็จะพัฒนาในด้านเสียเนี่ยผมว่ามันเหมือนความหวาดวิตก หรือความพยายามจงใจให้บิดเบือน ให้มันเกิดปัญหาความเข้าใจผิดต่อรัฐบาล เท่าที่ฟังมาเนี่ยผมว่าคุณผู้ชมที่ฟังผมท่านผู้ดำเนินรายการก็จะเห็นว่า ไม่มีตรงไหนเสียเลยครับ เงินก็ไม่ได้เสีย เวลาก็ไม่ได้เสีย เป็นประโยชน์ของประเทศ เป็นประโยชน์ต่อประชาชนในประชาคมอาเซียนนี้ ทั้งหมด เสียหน่อยก็อาจจะต้องเสียเวลาที่เขาเข้ามาทำงาน แต่ว่ามันก็มีอะไรได้มาโดยไม่ต้องใช้เวลา สุดสุดท้ายเขากลับบ้านไปเขาก็อ่านค่าแล้วก็แปลกลับมาให้เรา ไม่ได้หมายความว่าเขามาตั้งแล้วอยู่เป็นปีเป็นชาตินะครับ เขามาแล้วก็กลับแล้วก็เอาผลมานะทำการศึกษาประมาณหนึ่งเดือน แล้วหลังจากนั้นผลเป็นอย่างไรก็ว่ากัน
อืมค่ะก็มีแต่ ข้อได้เปรียบทางด้านของประเทศเราที่จะได้รับจากองค์การนาซานั่นเองนะคะทีนี้ค่ะอยากให้ท่านฝากอะไรไปถึงคุณผู้ชมทางบ้านหรือว่าท่านผู้ที่ยังไม่เข้าใจถึงโครงการนี้ค่ะ
ครับ ผมก็ยังขอเรียนย้ำนะครับว่าโครงการที่จะไปตั้งศูนย์อำนวยการศูนย์ปฏิบัติการที่สนามบินนานาชาติอู่ตะเภานั้นมีสองโครงการ ซึ่งล้วนเป็นโครงการที่เป็นประโยชน์ โดยเฉพาะโครงการที่เข้าครม.มาเมื่อวันอังคารที่ผ่านมานี้ เป็นเรื่องวิทยาศาสตร์ ซึ่งไม่ควรจะมีมิติการเมืองเข้ามาเกี่ยวข้อง แต่ก็มีคนพยายามลากจูงเชื่อมโยงประเด็นวิทยาศาสตร์นั้นเข้าไปเป็นเรื่องของการเมือง ก็ทำให้เราเนี่ยเสียโอกาส ผมก็อยากจะตั้งคำถามไปยังคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะไปยังแกนนำพรรคประชาธิปัตย์ว่า คุณทำงานการเมืองแบบนี้ ลากเอาเรื่องดีๆเป็นประโยชน์ที่เป็นวิทยาศาสตร์ไปทำให้มันเป็นไม่เป็นวิทยาศาสตร์ไปเป็นการเมือง ประเทศชาติเสียโอกาสผมตั้งคำถามว่าคุณอภิสิทธิ์จะรับผิดชอบต่อการเสียโอกาสครั้งนี้อย่างไร อย่าไปบอกว่าคุณไม่เกี่ยวข้องเพราะคุณเป็นคนสร้างวาทกรรมว่าต้องเปิดให้หมดต้องเปิดให้หมดคุณเป็นคนสร้างวาทกรรมว่าครม.ชุดนี้คณะรัฐมนตรีชุดนี้ไม่ปกป้องผลประโยชน์ชาตินี่เราปกป้องให้เห็นว่าก็ถกกันไปก็อภิปรายก็ประชุมร่วมหนึ่งเจ็ดเก้ากันไป ส่วนมันจะนานมันจะไม่ทันการมันจะกว่าถั่วจะสุกงาก็ไม่ก็ว่ากันไปแต่ตั้งคำถามว่าและผลเป็นอย่างนี้วันนี้คุณอภิสิทธิ์เสียแนวร่วมแน่ นักวิจัยมหาวิทยาลัยชั้นนำนักวิทยาศาสตร์ไม่เอากับคุณแน่ คุณจะออกมาขอโทษประชาชนในประเทศจะออกมาขอโทษพี่น้องประชาชนในภูมิภาคอาเซียนประเทศเพื่อนบ้านอย่างไรที่ทำให้ประเทศไทยและอาเซียนนั้นเสียโอกาสเสียประโยชน์วันนี้พิสูจน์ชัดเจนว่ารัฐบาลนี้ ไม่มีการไม่ปกป้องผลประโยชน์ประเทศชาติ แต่ว่าพิสูจน์ชัดอีกข้อหนึ่งก็คือว่าคุณอภิสิทธิ์ ได้เป็นผู้ทำลาย ประโยชน์ของประเทศชาติที่พึงจะได้มีได้รับ แล้วก็ต้องออกมาแสดงความรับผิดชอบโดยการขอโทษประชาชน เพราะไม่เช่นนั้นเดี๋ยวเรื่องให้เป็นเรื่องก็จะกลับมานี่ขนาดรัฐบาลส่งไปหนึ่งเจ็ดเก้าตามสภานะครับยังไม่จบนะครับยังมีการไปกล่าวหาว่าเดี๋ยวจะให้สภาเป็นตรายางยังมีการกล่าวหาว่าส่งไปผิดที่ทำให้เป็นหนึ่งเก้าศูนย์ใช้เครื่องมือผิดไม่เป็นหนึ่งเก้าศูนย์วรรคสองก็อาจจะนำไปสู่การตีความของศาลรัฐธรรมนูญหรืออาจจะนำไปสู่การล้มล้างรัฐบาลต่อไปในที่สุดแต่อย่างไรก็ตามเรื่องนี้ ถ้าคุยกันปอนต่อปอนพิกัดต่อพิกัด คุยกันชั้นเดียวเชิงเดียวชี้ชัดๆก็คือว่าเป็นโครงการที่เป็นประโยชน์รัฐบาลก็ได้พยายามทำเต็มที่แต่ว่า จะอธิบายความโดยสรุปก็คือเวรกรรมประเทศไทยที่มีพรรคฝ่ายค้านแบบนี้แล้วก็บรรยากาศการเมืองที่เป็นอุปสรรคต่อการทำงานของรัฐบาล ก็คนที่เชียร์รัฐบาลก็อย่าได้คิดน้อยอกน้อยใจว่ารัฐบาลนี้ทำไมถอยทุกเรื่องเลย เรื่องนี้มีประโยชน์ทำไมไม่เดินหน้าทำต่อ ก็ต้องเข้าใจในมุมมองรัฐบาลเหมือนกัน เดินต่อก็อันตราย ถอยกลับก็ลำบากเพราะฉะนั้นอยู่ในช่วงระยะเวลาของการดำเนินการทุกอย่างต้องโปร่งใสที่สุดอะไรที่มีข้อสงสัยที่นำไปสู่การคาดว่าอาจจะน่าจะคงจะ ต้องไม่ให้เกิดขึ้นก็ไปที่หนึ่งเจ็ดเก้าก็ขอให้พี่น้องประชาชนที่เป็นกองเชียร์รัฐบาลได้เข้าใจแล้วก็สนับสนุนรัฐบาลต่อไป
อืมค่ะและนี่นะคะก็คือทั้งหมดค่ะของรายการคุยกันวันละประเด็นประเทศไทยจะได้ประโยชน์อะไรจากองค์การนาซาที่จะมีการมาสำรวจชั้นเมฆเพื่อที่จะก่อตั้งสถานที่ที่เรียกว่าอำนวยความสะดวกนะคะเรื่องของอุตุนิยมวิทยาที่จะพัฒนาให้ประเทศไทยได้มีการวางแผนเรื่องของภัยพิบัติได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นค่ะสำหรับวันนี้ค่ะรายการคุยกันวันละประเด็นต้องขอลาไปก่อนนะคะพบกับดิฉันชมพูนุชดอนแก้วบัวในโอกาสหน้าค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ